ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นักสะสมพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้าย นะครับ <coughs> สวยงามนะครับวันนี้นะครับ ก็เอามาให้พี่น้อง <coughs> ได้รับชมรับฟังนะครับ ได้ดูได้เทียบเคียง นะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่ง พิมพ์เส้นด้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุบางขุนพรหมนะครับ ซึ่ง พิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนี่จะ หาดูชมได้ยากนะครับ ก็น่าจะต่างกันที่มวลสารนะครับ ถ้าเป็นบางขุนพรหมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้าน จะเป็นเนื้อด้าน เนื้อปูนนะครับ แล้วก็มวลสาร จะมีน้อยนะครับ ก็จะแตกต่างกับ เส้นด้ายวัดระฆังนะครับ มวลสารนะครับ ก็ เอามาให้พี่น้องได้ รับดูรับชมรับฟังเทียบเคียงกันนะครับ ขยายให้ดูนะครับ มวลสารเยอะจริงๆนะครับ มีทั้ง อิฐแดงนะครับ มีทั้ง ผงถ่านนะครับผงพุทธคุณ นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ นะครับในเกณฑ์ของผงพุทธคุณที่สมเด็จพระจันโต ได้สร้างพระแล้วก็ได้จารึก ไว้นะครับ ในเวลาในคัมภีร์นะครับ แต่ละหนังสือนะครับ จะมีความแห้งความหนึบ นะครับ แห้งและหนึบนะครับองค์นี้นะฮะ มีความชื้นนะครับ ผงพุทธคุณนะครับขาวๆนะครับผงพุทธคุณนะครับ เป็นผงเหมือนผงช็อกเลยนะครับเป็นก้อนๆก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆก้อนๆนะครับ ผงพุทธคุณมีทั่วเลยนะครับ แล้วก็ เศษประหักซุ้มกอนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับก็เอามาเทียบเคียง กันดูได้นะครับ นี่ก็เท่ากับเป็นเนื้อก้นครกเลยนะครับเนี่ยครับ โอ้มวลสารนะครับ แต่ก็ เป็นก้อนเล็กๆนะครับ นะครับ ก้อนขาวๆนะครับ ก้อนขาวๆ ความยุบย่นความเป็นธรรมชาตินะครับ พระเนี่ยความเป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้แต่งได้เติมนะฮะอยู่ตรงนู้นมั่งอยู่ตรงนี้มั่งผงนะครับ ครับ ครับ ก็จะสวยงามแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับ ก้อนๆเลยนะครับ นะดูหลุมดู ของฐานนะครับเนี่ย นะครับ ก้อนพุทธคุณนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชื่นใจนะครับชื่นใจ นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ พระจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนมวลสารท่านผุดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าเนื้อนี้นี่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคราบแคนไซต์เท่าไหร่นะครับเป็น เนื้อ จะเป็นเนื้อกล้วยเนื้อ ว่านผสมนะครับ <coughs> นะครับ สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ด้านข้างนะครับหลุด มวลสารได้หลุดไปนะครับหลุดไปก็โบนะครับเนี่ยครับ ธรรมชาตินะครับเนี่ย ครับธรรมชาติ นะครับ ครับ ไม่มีการแต่งการอะไรนะเป็นธรรมชาติเป็นหลุมธรรมชาติ มวลสารนะครับ มวลสารเต็มเลยองค์นี้นะครับ สวยงามนะครับองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายเลยนะครับองค์นี้ นะครับ มวลสารโชว์เลยนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ศึกษานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามนะครับ ก็เป็นสวยงาม พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์หนึ่งอีกสวยงามมากนะครับ ตัดก็ตัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะเฉียงเฉียงหน่อยนะครับพระนะครับจะเฉียงเฉียง นะครับ ตัดก็ขึ้นอยู่กับการตัดด้วยนะครับก็อยู่กับการตัดด้วย ก็คนสร้างบางทีก็คนช่วยก็หลายคนนะครับก็ช่วยกันหลายคน แต่ก็ออกมาแบบสวยแบบธรรมชาตินะครับ มีมวลสารเห็นเด่นชัดมีหลุม นะครับ เป็นรูพุนนะครับ เขาเรียกรูพุนปลายเข็มนะครับเนี่ยครับ ความยุบบางทีเป็นเศษอาหารนะครับ เป็น มวลสารธัญพืชนะครับก็มีการย่อยการบุบสลายกันได้นะครับ อย่างแบบพวกผงถ่านผงพุทธคุณนี่ก็อยู่นะครับผงซุ้มกอก็อยู่นะครับ ผงถ่านนะครับสวยงามเลื่อมดำปิ๊บเลยนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชม รับดูรับฟังกันนะครับก็ขอให้ทุกๆท่าน รวยๆนะครับ มีเงินมีทอง ครับขอบคุณครับ